คุณผู้ชมครับ เปิดตัวเปิดราคากันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Suzuki XL7 รถ เอ็ม พี วี ยกสูงจากค่าย Suzuki คู่แข่งโดยตรงของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross นั่นเองนะครับ เปิดราคากันที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไปชมรายละเอียดกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
All New Suzuki XL7 ภายใต้แนวคิด Think เอ็กซ์ แอล คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร นิยามของ All New Suzuki XL7 คือ Multi Dynamic Crossover ที่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างครบครัน ทั้งสมรรถนะและฟังก์ชันการใช้งาน สะดวกสบายรวมถึงดีไซน์ที่โดดเด่นทั้งภายในและภายนอก อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง บนเส้นทางที่สมบุกสมบันในทุกๆการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกตัวรถให้ความรู้สึกสปอร์ต ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำ ตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light สว่างชัดเจนทุกเส้นทางพร้อมไฟตัดหมอกหน้า ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินรอบคัน ซุ้มล้อสีดำและล้ออลูมิเนียมอลลอยแบบ two-tone ขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมราวหลังคาเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น All New Suzuki XL7 ให้การขับขี่ที่มีสไตล์ชัดเจน และแตกต่างด้วยการออกแบบภายในอย่างลงตัว สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยเบาะพร้อมราวหลังคาเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น All New Suzuki XL7 ให้การขับขี่ที่มีสไตล์ชัดเจน และแตกต่างด้วยการออกแบบภายในอย่างลงตัว สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยเบาะนั่งสามแถวเจ็ดที่นั่ง ภายในห้องโดยสารจึงมีความกว้างขวาง เบาะแถว สอง และแถว สาม สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบ เพื่อตอบสนองการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ที่ต้องการ ระบบปรับอากาศห้องโดยสารด้านหน้าแบบอัตโนมัติ และระบบปรับอากาศด้านหลังเพื่อความเย็นสบายอย่างทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร คอนโซลหน้าลายคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อมคิ้วโครเมียม รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่พร้อมรองรับการใช้งานอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดพร้อมจอ แอล ซี ดี แสดงข้อมูลที่สำคัญของตัวรถ เช่น Driving G-Force บอกสถานะการขับขี่ในทุกสภาวะถนน และเชื่อมต่อความบันเทิงด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาดพิเศษ สิบ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ พร้อมช่องจ่ายไฟสำรองมากถึง สาม ตำแหน่ง การออกแบบพวงมาลัยได้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ พร้อมปุ่มควบคุมและสั่งการสมาร์ทโฟนแบบมัลติฟังก์ชัน สะดวกสบายด้วยระบบ Keyless Entry และ Keyless Push Start โดยไม่ต้องใช้กุญแจ All New Suzuki XL เซเว่น พร้อมสร้างประสบการณ์ในการขับขี่ไปในเส้นทางที่หลากหลายมากขึ้น ด้วยการออกแบบตัวรถให้มีระยะต่ำสุดจากพื้น สองร้อย มิลลิเมตร เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพจากการลดแรงเสียดทาน ส่งผลให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างคล่องตัว เหล็กกันโคลงด้านหน้า Front Stabilizer ช่วยลดอาการโคลงของรถและการยึดเกาะถนนได้ดี เครื่องยนต์รหัส เค สิบ ห้า บี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ผสานกับแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Suzuki ที่จะช่วยเสริมสมรรถนะในการขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัว และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมกับมาตรฐานระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ด้วยระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส คู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี เสริมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัว อี เอส พี รวมทั้งระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน Hill Hold Control และกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้สามารถกะระยะถอยหลังได้อย่างแม่นยำ และสำหรับ All New Suzuki XL เซเว่น พร้อมตอบรับทุกความต้องการของผู้ใช้ชีวิตแบบ Multi Dynamic Crossover อย่างคุ้มค่าในราคาที่เหมาะสม โดยมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่ สีส้ม สีเทา สีดำ และสีขาว กับราคาพิเศษช่วงแนะนำนี้ในราคาที่เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซูซูกิยินดีอย่างยิ่งที่จะเรียนเชิญทุกท่านร่วม Think เอ็กซ์ แอล คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ไปกับ All New Suzuki XL7 ได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ ร่วมสัมผัสและทดลองขับ All New Suzuki XL7 ที่โชว์รูมผู้จำหน่ายรถยนต์ Suzuki ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันนี้ผมในนามของบริษัท Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่สละเวลามีค่า รับชมการเปิดตัว All New Suzuki XL7 สวัสดีครับ